สวัสดีสวัสดีมื้อนี้มาพบกับดาโนยยังจัดอีกแล้วมื้อนี้มีน้องๆเพิ่นมาเข้าคลิปน้ำแม่ดามื้อนี้น้องอ่าชื่ออย่างคุณนี่อนุกชื่อนุกชื๊กนี่น้องน้องนุกน้องนัดนี่มื้อนี้ดาสิมาจัดเมนูอย่างสูน้องๆกินเดี๋ยวไปติดตามเด้อนี่พอดีน้องๆเพิ่นมาลงอ่านชือว่าได้แบบกิจกรรมเนาะอ่าเป็นอ่ ทั้งดืม่มซัมเมอร์บี้มีได้ยกสลากมีแถมมีกระเป๋ามีเสื้อมีหมอนอย่างน้ำหรือว่ายกสลากอลไรได้อะได้อะเป็นผลิตภัณฑ์ของซัมเมอร์บี้ก็ได้แต่ว่าต้องต้อง,องสั่งห่ากแก้วเนาะสั่งห่าแถมยกสลากหนึ่งแล้วก็แถมหนึ่งอีกว่ายังไงเอาเดี๋ยวให้ให้ใหน้องให้น้องประมชั่นโประมชั่นทำนี่อย่าง ยังอีกยังทีดอยู่น่ยังอีกประมาณนเดือนหนึ่ง่นี่ยังอีกโดนอยู่เนาะวูนใดอยากเจอน้องๆเพื่อนมาได้ส่วนอาหารพลอยพลินเนอะมารุ่นทับซุกทับรางวัลน้ำกันเดี๋ยวย้ายน้องๆเพื่อนไปราถามลูกค้าเบืงนอกแบบพอดีมีลูกค้ากำลังเข้าเดี๋ยวดาสิปิจัดเมนูให้น้องๆเพื่อนได้ชิมน้ำเดี๋ยวไปไปรอชมเมนูที่ยาจะเฮ็ดให้น้องๆเพื่อนกินก็แมน ตำบมงหุงกุ้งสดมีเกลือเคียงนะแต่ถ้าแบบตำบมะหุงกุ้งสดให้ป็นตำบถาดนะคอยพี่น้องดัดถาดนะท้องกับการเรียบร้อยเดี๋ยวเทามาลงมือตำก,กันเลยนี่เดี๋ยวขอวางอันนี้ก่อนก็จะใส่หมักเพ็ดเพชรเหลาานะ้ำไปเลยครับพริกแห้งปนกันเลย ไขงนักวกะปิน้อยนึงเขาจะใส่เป็นน้ำตาลน,น้ำตาลทีากินแซบ่บแข็งเนาะแข่งหน่อยนึนอง ม็ต่ำให้แกลกเลยนะค่ะคือมาต่ำแรกเรียบร้อยแล้ว,ลวก็จะเอาเส้นบางุง่งเขาลงก่อนมกครั่วลงไปใส่นมักเลนขั้นตอนต,อนต,อนนนนต่อไปใส่น,ลลสะะนสม,มักเลนเพิ่มาตาสารและรสชาติมใส่แหรอกอะมัสไซ่บไรมิปเอิบน้ำ

มื้อก่อเฮาต้มแล้วนะเด้อบักเดี๋ยวเฮาก็จะเอากุ้งลงเลยบัดนี้กุ้งสดเฮาเดี๋ยวคนเอาซะเนาะตําเมืองๆหลายเดี๋ยวกุ้งเฮาเซียนมุนหมดแซ่บบ่พ่นน้องๆเพิ่นว่ากินเได้าก็เลยจัดเลยมาเดี๋ยวสิซิมก่อน ู็ว่าจิ้ถือปาดน้องๆเพื่อนบอนะือแล้วหนองรีบควาลึกบวขับบหวานทั้ต่างตื่นมาหนึ่งกำลัหงหนาวเรียบร้อย เดี๋ยวเขาไปตักใส่ถาดาดเขาเลยมามาตักใส่ถาดาดเขาเลยมาเด้อตามทุกแม่ต้องกามเฮ้พี่น้องไม่ต้องฟูทุกคน เดี๋ยไปซูน้องๆคนกินเนาะปะหู้น้องๆคนทีกินได้โบคือปากน้องๆโบเดี๋ยวให้น้องๆคนจิ้มมาสบายดีอีกเแื่อนึงเนาะเพราะพี่น้องมันคือรุคนพ่อแล้วเมนูเขาเบิ้งมือกล้องเราซูมมาเบิ้งเรามีแซมบี้มีตรัโอ้ยแมงวันนี่กินทุกงานมาเด้อมาเด้อเมนูมีข้าวน้ำเชื่อแล้วน้องๆคนนั้นกินกระเพาะมาชิม น้องซีมึงดูรสานินี่ถือปากบอน้องอันนุ๊กน้องนุ๊กนี่ั้องนุ๊กกับน,น้องนัดจีอตัวนอ้องคือกันซีนุกกับนัดมันกุน้ง,งหนูต้องใช้เมืองจริงค่ะพาได้อยู่ <laughs> ตัวหวานพริกเค็ม นีจ๋าเลยบ่นี่นะมือรถน้องเก่งใจมือรถกินแซ่บเมื่อกี้ด่าถานน้องเพิ่นว่ากินดิบได้บ่ว่าได้ก็รอสมซองตโตเด้อน้องๆสิกินซอยตุบ่ลองูเนาะแม่ต้องลองิ นาอ,อุดหนุนทำบี้น้ำน้นนองเพคนได้น้องเพคนยังอยู่นีอน่อีกหลายมือ้อหลายอาทิตย์ตัวหลายน้นองไปไหมหรือม,นมันเสาร์อาทิตย์แบบนี่หอยหน้ำเอาได้ปุ๊ต้องอ่านด้วยได้ ได้มือเลยแหละทั้งหอยทั้งกุ้งขาดแต่ผูสักัดน้ำสักับมาเดิมมาเดิม ตามโซเชียน้ำกนนันมันมังน้องคนแรกยู่นี่แล้วลก็ะพักเลยว่หรอว่าไปทานอื่นตอ่อกำแรงไปเวกต่ออีกนี่แหละลงตามทาน,นตอนแรกคุณยังมีเวกต่อเนาะเดี๋ยวนำไปหา,าน้องๆได้ <c oughs> ห่วหอยอย่างก็มนี้ xe bò mà đơ Cầm chút xe nó cần Mình xin xe lắm Rồi đấy, không ai đấy hết hết ห่าแลาวได้บอไม่นานใช่น้องน้ๆเห็ดอาหารใด้ชิมคุณ大爷อยากให้น้องๆเห็ดอยากให้ด่ากับตัวโต้ซิมคอมเมนต์มาได้น้องๆคุณจีโซ่ฝีมือ Đi vào hết tuyển ăn hàng cặp cái ăn nữa thơm mà đi vào đây Bước hàm mạc á ăn nè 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 bò, ăn liền mai đây bò Đây Cứ cầm mình ạ Cứ Bà đấy này Mấy cái nói gì bạn tới bên kia trời già Nó à, mấy à, bảo bảo, bảo เสียงโอ้ยทำไมเสียงเพ่งเข้าหันมันจะติดกระสิบเลตัวโตว่าสาวน้องๆเคยไปเปลี่ยนนางเอกซ่องเนอะแต่ว่าบอย่จ้าเกือมม้อนี้กับบอย่อีกแล้วไปอีกแล้ว ่าได้อยู่สมมติเลิกเวียกแล้วดูต่อแล้วบอลนั่น,นบอลบอลโดนเมื่อไหร่ทักินงเรียกไปกินได้ปะนี่แซ่บเจ็บจบ,บอลคนันคนันตีเป็ดมอ่ะคันแบบเศร้าๆแล้วแบบย่านั่นคือน้องแบบขาเดรนเรียกเดรนเป็นหัวหน้าเห็นอุ้ยหัวหน้าเห็นเราต้องให้เด้อเพราะว่า ตัวหมูจซมือบี้ให้อีกได้นี่ก็แล้วเรถจะหมูหามูหามูบ้านอยู่ไก่ปะบ้านหานไก่เี้ยดตดิไกลปไกเนี่ยกะบอกไกลมืล่อี๋ยวผักเรียบบัมพี มานี่กราพักเลยเอือะนีม่มานี่ก็พักเลยไปรินโตหมดเลยน่าแดกโอ้ใครอยู่บ้านล <c oughs> ุงมือเนาะคันทานเขามีเวลาเนะเ <c oughs> บือาาาา้องตามสถานการณ์ทันดาทันตุ๊ตโตทันพาน้องๆคนจัดเมนูอีกเรียบแป่ง โซจุคลิปต่อไปรอรุ่นรอรุ่นกัน<ป>น้ำสดอยู่บอกสดสดส,ดสนิดน้ำหอยนำก็อหอยซูยมาเลย เพื่ตัวเฮานี่สิละเดี๋ยวคาสุดท้ายกับน้องๆเพิ่นว่ามีแขกเริ่เข้าด้ยาน้องิไปเรียเดสินะมาคนละตัวท้ายอัท้ายแล้วก็สิพาน้องๆิต่อไปเนาะเอาเลยจับมือละเมา1 2 3ไ คือแรวก็าลืูซับ้ครบของเฮาจอกซามบี้มาบีเฮาเมืแล้วก็เลยจะจ้าเบยแล้วเนาะมาจนแก้วชิมนี่าพิาดีดกับสับปะรที่เป็นสาวสับกัได้ดีแซมมันก็แบบคล้ายๆน้ำบอกไหมนาน้ำแอปเปิ้ลบบใส่ดีน้หมวานสำหรับหญินี้หลายวันนี้มากิน มุดจอกเลยอยากะให้น้องๆเ็นอ่างในเบอร์คลิปต่อไปเนาะให้น้องๆเนอย่างกับดา่าคอมเมนต์มาได้มุดจอกเรืยดรอเดี๋ยวคลิปนี้ดากับเจาชมนี่เนะาะอยาะคาเบรกันจะดนคนไล,นไล,นไลนไก็ใชกตางเ่กงใจให้กันในเด้อพ่อพี่พน้องมนุษยกทุกคน เดี๋ยวสิขอลาไปก่อนครับมันนี่กับไทคือกับน้องอานน้องนุกกับน้องดานี่อันนี้น้องดาบายวขอลาไปก่อนเนาะสบายดีบ๊ายบายเดี๋ยวจะพาทั้งน้องเพื่อนตัวโตไปเรื่อยๆเนาะ